สวัสดีพี่น้องครับ เอ้ยตายซื่อๆบัด เฮ็ดได้แล้วพี่น้องบัด ท่วมเบิดหลังเวทีเป็นแบบว่า เอาบ่ทันจักอย่างครับผมท่วม จน จักสิว่าจั่งใดพุ่นนะครับฟ้าเหลื่อมฟ้า คนก็ไปเบิดแล้วครับบ่มีไผอยู่ คนเบิ่งก็บ่มีไผอยู่พี่น้องเอ้ยหนีเบิดละ หนีเบิดละ ไผสิอยู่เนาะ เฮ้ย แสดงไปได้ ฮอดช่วงตลกครับ <coughs> เกือบครึ่งๆของโชว์ ฝนถื่นลงมาอย่างกะทันหันพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับ หน้าเวทีสาวน้อยมุนเอเล่เปียกเอเล่ครับ หน้าเวทีส่ำนี้หลังเวทีพี่น้องเอ้ยบ่อยาก บ่อยากเว้า หม้องนั่งอั่นศิลปินเนาะเพิ่นมันเป็น มันเป็นเขาเอิ้นจั่งใดเกาะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้หม้องขังน้ำขังพอดีเนาะ ก็เลยเอาเอาหยังบ่ทันจักอย่าง ตอนนี้เรามาอัปเดตอยู่หน้ามิกนะครับผมมาเบิ่งทางหน้า ว่าเพิ่นสิจั่งใด ฝนตอนนี้คลี่คลายลงจักหน่อยครับแต่ว่าของมัน มันมุน ของทางหลังก็คือแดนเซอร์เราเก็บของเก็บหยังแล้ว บอสสั่งเก็บแล้วเพราะว่ามัน ได้บ่คุ้มเสียเนาะ เลยเก็บของก่อน จั่งใดน้อทางมิกทางหยังเราเนาะ ป๊าดโธ่
เสบียงครับส่งเสบียง กินข้าวได้เนี่ยครับ
ทางหลังมุนเอเล่
ข้างล่างเนี่ยว่าได้ปลาข้อหลายโลแล้วบ่
มันเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแอ่งไหมครับมันเป็นแอ่ง
เก็บเคียงของเขาแล้วไหม
แม่น
<laughs> ผมย่างมาไหม
เอาบ่ทันเอาบ่ทัน อันนี้ยังว่า กันสาดไว้จักหน่อยเนาะฟังทั้งหน้าทั้งหลังคือดีเนาะคันมันมีเนาะ มีผ้าคลุมไว้แม่นแม่นทั้งหน้าทั้งหลังคือสิดีครับ อันนี้คลุมมันได้ น้อยเนาะ
ปีหน้าผมจะบอกมิกมาเลย
เอาไว้ใส่
ผมนอนมิกอยู่บ้าน
เออแม่นตัวเนาะมีแบบออนไลน์เนาะเออเออดีดีผมเนี่ยผมล่ำออนไลน์เลยบ่ผมล่ำ แต่งตัวอยู่เฮือนไปเฮือนมันแหม่
ก็ถ้ากันไล่ตดอยู่บ้านเปิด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 
เนาะ โอ้ พี่น้องนี่แล้วครับบรรยากาศเฮาโอ้เบิ่งครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ย แม่นหยังเนาะทางนอกบัดนี้ <laughs> จักแม่นหยังเนาะ มาเบิ่งครับมาเบิ่งโอ้ ทาง ทางในเครื่องแข่งรถ
นี่ละผู้ที่โชคดีนั่นนั่งเฝ้าอยู่ก็ได้
อืม
แดงอย่างดีนั่นได้อีหลีพี่น้อง ออกแล้ว บอกแล้วว่าใครจะเอาหมอมาใส่อยู่นี่
มารับใต้โป๊บละจ้า
น้ำท่วมบ่ครับอยู่นี่
ก็ท่วมราคา
เป็นเป็นยังไงล่ะฮอตดี้
เป็น
เอาบ่ทันเอาอันของบ่ทัน
มันหนาวแม่นบ่เนี่ย
ครับ หนาวครับแต่ว่ายังมาส่องเบิ่ง
ต้องเบิ่งเสียงไผเสียงไอ้เบส
ได้ได้ยินเสียงเพิ่นฮ้องอั่นผมก็เลยตกใจว่าเพิ่นเป็นอิหยัง
พี่น้องออกที่นี่ค่ะพี่น้องมาเด้
เวียนค่ะไม่ใช่เวียนวิจิตตา
อ ของรางวัลกำลังออก
ติ
ประกาศ
ท่านคือผู้โชคดี
เดี๋ยวข้างหน้ายังน้ำบ่ขังข้างหลังมันเป็นแอ่งน้ำไหมมันเลย
พัดลมออกแล้วเหลือแต่ตู้เย็น
ขัง
กับจักรยาน
แม่นครับ โอ
เหลืออะไรบักคักเลยรางวัลน่ะนะ
้ หน้าฝนครับผมมันบ่แน่บ่นอนจักอย่างดอกเราไปเบิ่ง
ไม่ได้ตัวนะคะเอารางวัลใส่ไว้ให้แล้ว
เอฟ ซี เรายัง
อยู่ที่ว่า ดวงผู้ใดสิได้เท่านั้นเองแต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงได้แม่ขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์คือกัน
อ้าวพี่น้องเรา พุ่นน่ะเขาเจ้าเมือบ่ได้ครับหนีบ่ทัน
ยายจะเอาว่าเสีย โอ้ นี่ฉะนั้นยายก็รอ
ครับพี่น้องครับตอนนี้ฝนก็ยังบ่เซานะครับยังรินลงมาเรื่อยๆพ่อค้าแม่ค้าก็ทยอยเก็บของนะครับผม เพราะว่า มันมันสิ ดูทรงแล้วมันบ่เป็นตาเซาเนาะ หลายๆร้านก็ ทยอยเก็บแล้วครับผมมีเหลือเหลือเป็นบางร้านที่บ่ทันเก็บคือร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะมีคนมานั่ง เพิ่นมานั่งเซาร่มแล้วเพิ่นก็สั่งก๋วยเตี๋ยวกินนะครับ ดูครับเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย เพิ่นก็ถามหมอลำว่าหมอลำจะเล่นต่อบ่รึหมอลำสิเอาจั่งใดหมอลำก็บ่รู้คือกันครับ ไม่รู้จะเอายังไงนะครับผม โอ้โฮ ครับ พู้นน่ะคนก็นั่ง <coughs> ร้านค้าเก็บครับเริ่มทยอยเก็บกันแล้ว <coughs>
เป็นอีก ที่พ่อ
โอ้ ย
เปิดเพลงให้น้องเลย
นี่ครับ
เบอร์ย่าพี่น้องเลยด้วยค่ะ
มันไม่มีอะไรแน่นอน
พี่น้องเพลงเลยด้วยกัน
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะ เราก็ท่าเบิ่ง ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด บางส่วนก็บ่ทันหนีเด้อครับนี่เห็นบ่ เขาเจ้าก็เพิ่งมาก็มีนะครับผม ยังท่าฝนหยุดอยู่เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากเปียกเนาะ เมือก็บ่ได้เนาะบ่อยากเปียก โอ้ นี่ครับทางทีมขายบัตรเพิ่น ก็หลบฝนอยู่ครับ มาแรงคักอีหลีพี่น้องเอ้ย มาแรงแบบ <laughs> เบิ่งข้างในคนแปลนมิลินครับผม ทยอยเข้ามาเบิ่งเข้ามาส่องเนาะ ว่าทางในเป็นจั่งใดเอาจั่งใดเขาเจ้าก็ท่าคำตอบคือกันครับคนเบิ่งก็ท่าคำตอบว่าหมอลำสิเล่นต่อบ่รึจั่งใด หมอลำก็ต้องท่าเบิ่งสถานการณ์คือกันครับผม แต่ว่าฟืนไฟเนี่ยดับ ดับหมดแล้วนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ อยู่กับพวกอุปกรณ์เครื่องฟืนเครื่องไฟจั่งซี้นะครับ พัดลมผม เปิดพัดลมลืมเบิ่งพัดลมหมุนลอยๆอยู่ แต่ว่าน้ำท่วมพื้นพัดลมแล้ว สั่วสิรู้ตัวหยัง ไคตัวมันบ่ไหม้ ดีไฟบ่ช็อตแล้วมันบ่ไหม้เนาะ ผมถอดปลั๊กทันเนาะ ถอดปลั๊กออกเลยเดะครับ บ่แม่นปิด เพราะว่าปิดไว้มัน น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมปลั๊กกว่าไฟมันดูดเนาะ ก็เลยถอดปลั๊กทัน แล้วก็ยกขึ้น น้ำไหลออกจากใน เอ่อ ฐานพัดลม <laughs> เป็นขันเนาะครับ โอ้ย เนี่ยพี่น้องเราเบิ่งติล่ะสภาพ เบิ่งติล่ะ ฝนยังยังบ่ได้หยุดเด้อครับ ยังยังก็ยังตกอยู่ ฝนยังตกลงเรื่อยๆนะครับ ยังรินๆเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าก็ไคกว่าเมื่อกี้นี้ครับ แต่ว่ามันคลุมพื้นที่เลยครับ ตอนนี้ฝนก็คลุมพื้นที่ในเขตเขตวิเวก แถวๆตำบลอำเภอใกล้ๆนี้ครับ ครับ ก็มาเบิ่งความเสียหายข้างหน้า แล้วก็ด้านหลังเวทีนะครับเนาะ เบิ่งฟ้ายังเหลื่อมอยู่เลยครับพี่น้องครับ ฟ้าเหลื่อมฟ้าร้องอยู่เป็นระยะเนาะ อ้าวล่ำลาแล้วทั้งนอกบัดนี้ ฮะ ฮะ อันอยู่กองอำนวยการเพิ่นอันหม้องกองฉลาก โอ้ล่ำลาแล้วบัดนี้ คนสิบ่ไปเบิ่งอยู่พุ่นบ่เนาะบัดนี้
มันอยู่ไส
พู้นแหล้วครับเพิ่นล่ำลาอยู่หน้าเวทีพุ่น พุ่นอยู่เกาะอยู่กองฉลาก โอ้กองอันอำนวยการกองสอยดาว มึงครับมึงผมผมสิพาไปเบิ่งแบบเห็นจะๆแบบบ่ได้ตัดต่อเมืองมันบ่มีหม้องที่จะแบบ ที่จะอยู่เนาะครับ เออจัดการเลย
ล่าสุดจังไดครับ
แม่นเปิดแฟลชก่อน
โอ้ยวันนี้ยังมีอารมณ์กินลูกชิ้นอยู่เนาะครับ
หิวหิวครับหิว
โอ้ย
เนี่ยครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังมาคุยกันอยู่ครับพี่น้องครับ มาคุยมาเคลียร์
นี่มาเข้าถุงดำนี่
โอ้ยแม่ เจ้าก็ได้เนาะ พอหลอดเราก็กินข้าวเซ้ยล่ะครับเราหน้าที่เรามีส่ำนั้นค่าจ้างก็เป็นแสนๆเนี่ยครับเบิ่งก่อนข้างหน้าบ่มีคนหรอก ข้างนอกก็แม่ค้าเก็บของ
เมื่อวานอ่ะหนูเห็นพี่เดินอ่ะแล้วก็มีคนจูงพี่ไปเหรอพี่เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อพี่ไม่สบาย
อยู่ดีก็ไปเลยหนูก็งงว่าเป็นอะไรแต่งหน้าแล้ว
สงสัยพี่เวียนหัว คนคนมาขอถ่ายรูปมาหอมแก้มพี่เยอะเกินไปพี่เป็นแผลเงินสงสัยพี่จะน่ารักเกินไป
อ๋อ อ๋อแต่สภาพเหมือนไม่ใช่อ่ะพี่
<laughs> นะครับเพิ่นกำลังเคลียร์กันนะครับพี่น้องพี่น้องจะก็จั่งติดตามกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าสิเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทางอันนี้เขาอาจจะบ่ได้ลงมื้อนี้ดอกหรืออาจจะได้ลงดึกๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวถ้ามีการแสดงต่อเราก็บ่ได้ลงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องแฟนคลับสิสิบ่อยากมาเบิ่งมันสิหลายพี่น้องครับตอนนี้ผู้จัดการเพิ่นก็หาแนวกินเนาะครับเนาะสงสัยสิหิวเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังคุยกันอยู่ครับผมจักสิจั่งใดมันผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแหละครับพี่น้องครับพวกนี้
คือเป็นถอดเป็นนั่นถอดเป็นตัว
หมดแล้ว มัน อะไรก็ตามที่มันมันยากเนาะอิหยังก็ตามที่มันยากนี่จั่งซี้เขานั่งอยู่จั่งใดพื้นที่ก็ต้องมีนะครับพื้นที่หม้องแต่งตัวหม้องไว้ของวางหยังก็ต้องมีนะครับเนาะสำหรับศิลปินหมอลำน้องๆแดนเซอร์นี่คือจบไปเลยครับจบไปเลยแต่เวทีอยู่บ่ได้แล้วท่วมไปแล้วนี่ท่วมนะครับท่วมเพราะมันเป็นแอ่งน้ำครับอยู่ตรงที่หมอลำอยู่คือแอ่งน้ำถ้าเพิ่นให้ลำในโดมสิก็ใครอยู่ถ้าสถานที่แบบนี้มันก็ต้องทำใจนะครับแบบนี้จัดใส่หน้าฝนจั่งใดฝนก็ต้องตกเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะมันมันที่ละมันเป็นแอ่งน้ำนะครับทั้งหมดเลยอยู่บ่ได้นะครับผมเห็นเห็นสาดนี่คือมันฟูขึ้นนะครับนี่สาดมันลอยขึ้นนะครับนี่ปลั๊กไฟอยู่เห็นบ่อยู่นี่พี่น้องว่าเอามันมันท่วมไปหมดเลยนะครับผมเพราะมันเป็นแอ่งน้ำนะเขาเจ้าก็เก็บอันใดเก็บได้ก่อนเขาเจ้าก็เก็บเนาะบ่เก็บก็เสียหายมื้ออื่นก็ทำการแสดงบ่ได้อีก save ทั้งตัวศิลปินนำ save ทั้งคนนำ save ทั้งของนำพร้อมนะครับเนี่ยสิแสดงแต่มื้อนี้มื้อเดียวบ่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเห็นบ่เขาเจ้าเก็บแล้วต้องเก็บนะครับบ่เก็บบ่ได้อันนี้เต็นท์ฮอดดี้เองนะครับเต็นท์ฮอดดี้เองกำลังเก็บอยู่เบิดพี่น้องครับที่วางไหนเนี่ยหม้องผมอยู่น่ะมันเป็นอ่างน้ำเลยนะครับท่วมกันไปหมดเลยต้องใส่ฮอตบูทฮอตหยังเอ้าพี่น้องเราก็ประมาณนี้นะครับนี่คือความลำบากหน้าฝนนะครับผมถ้าทางเจ้าภาพอยากแสดงต่ออิหยังต่อก็ต้องเคลียร์ให้มันจบทั้งเบิดนะครับให้มันมีหม้องอยู่หม้องเซาเนาะแล้วก็ฝนฝนมันคันยังตกอยู่มันก็บ่บ่ดีต่ออุปกรณ์ฟืนไฟนะครับก็จักสิว่าจั่งใดมันหน้าฝนเนาะจ้างมาหน้าฝนก็ต้องทำใจเป็นธรรมดาทำใจทั้งคนจัดคนจ้างแล้วก็ต้องทำใจฮอดศิลปินนะครับเนาะศิลปินบ่ได้อยากให้มันตกเดะครับผมก็อยากลำอยากมันเป็นอาชีพเนาะก็อยากได้เงินคือกันเนาะบ่ลำก็บ่ได้เงินเพิ่นเอ้าประมาณนี้นะครับผมเนี่ยบ่ได้มีผู้ใดหนีเด้อครับนี่ยังสู้คือเก่าเพิ่นสิว่าจั่งใดก็จั่งว่ากันนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ครับผมสวัสดีครับ